ที่รู้สึกว่าถูกเข้าใจผิดหรือว่าข้อมูลยังไม่ครบก็อยากอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะจริงไม่ได้คิดว่าเป็นการแขวนหรืออะไรนะคะเพราะว่า พอ จริงๆทุกคนสามารถ set private set อะไรของตัวเองได้อยู่แล้วซึ่งก็เป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแค่อยากจะอธิบายในหัวข้อนี้ว่าเอ้ยบางทีเนี่ยเราด่วนในการตัดสินใจจะตัดสินคนอื่นเกินไปเนี่ยมันต้องมีข้อมูลด้วยในการที่จะพูดแบบนี้นะคะซึ่งก็ได้ชี้แจง ไปแล้วก็คิดว่าจริงแล้ว iPad เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนเขาก็ใช้กันทั่วโลกใช้ไม่ใช้แล้วแต่บุคคลนะคะแต่ว่าถ้าการประชุมหลักๆสำคัญระหว่างประเทศควรจะใช้เพราะว่ากระดาษก็ได้นะคะไม่ต้อง iPad แต่ว่ามันจะครบประเด็นแล้วก็ถูกต้องนะคะอันนี้คือสิ่งที่สื่อเนาะบางที
เมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรียังบอกอีกนะฮะกระแสการทำงานเป็นผลพลอยได้ถ้ากระแสดีก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจไม่ว่าจะภาคส่วนไหนก็ตามทั้งราชการดารานักการเมืองทุกคนรวมไปถึงนายกรัฐมนตรีก็เช่นเดียวกันกระแสดีมันก็มีกำลังใจเพราะเป็นมนุษย์นะฮะถ้ากระแสลบก็เสียใจก็เป็นเรื่องธรรมดาเสียใจแล้วต่อไปต่อยังไงอ่ะต้องทำนโยบายไปต่ออย่างไรอยู่เฉยๆก็ไม่ได้เพราะเรามีเวลาของเราต้องทำให้ดีที่สุดดังนั้นนะคะขอโฟกัสในเรื่องของการผลักดันเรื่องนี้ต่อไปส่วนจะอธิบายให้อะไรเนี่ยสามารถอธิบายได้อย่างเช่นคุยกับนักข่าวเนี่ยก็อธิบายได้ง่ายๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะเราก็ย้ำกันตลอดนะคะว่าท่านนายกตั้งแต่ก่อนมารับตำแหน่งหรือแม้ว่านั่งเก้าอี้นายกอย่างเป็นทางการแล้วกระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็โดนหลายครั้งนะคะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกหลายคนก็เลยตั้งประเด็นนั่นแหละว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆเนี่ยนายกฟิลขาดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ
อืม
ไร้สาระที่ทุกคนมองแบบนี้ค่ะปรากฏว่าพาย้อนไปดูหน่อยนะคะตั้งแต่นายกอิงเข้ารับตำแหน่งค่ะเจออะไรมาบ้างคุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ไม่นานก็เรื่องเงินบาทแข็งช่วยการส่งออกจำกันได้ไหมเราก็นำเสนอไปท่านนายกตอบคำถามท่านนายกก็บอกว่าท่านนายกสับสนเพราะเอาจริงเงินบาทแข็งจริงๆช่วยเรื่องนำเข้านะคะไม่ได้ช่วยเรื่องส่งออกค่ะก่อนหน้านั้นไปอีกลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมพิษณุโลกก็มีการแชร์ภาพว่าไปแฮงเอาท์ร้องคาราโอเกะตอนกลางคืนทั้งที่ชาวบ้านเขากำลังเดือดร้อนกันก่อนหน้านั้นไปอีกได้รับการโปรดเกล้าเป็นนายกแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้แถลงนโยบายยังไม่มีอำนาจเต็มก็ยังขยันลงไปช่วยน้ำท่วมพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ไปทำอาหารอย่างผัดกระเพราค่ะแต่ปรากฏว่าโซเชียลเขาจับผิดคืออะไรมันไม่มีไฟแก๊สก็ไม่ติดไงหลายคนบอกอ้าวทำกระเพราแบบใด
ครับ อา อาผัดแบบไหน
จะอร่อยอย่างไหนถูกต้องค่ะก่อนรับตำแหน่งนะคะก็โดนเรื่องการแต่งกายการใส่ชุดซอฟต์พาวเวอร์ในฐานะรองประธานบอร์ดซอฟต์พาวเวอร์แต่เหมือนจะไม่ได้ช่วยทำการตลาดให้สินค้าดูหรูหรือว่าแพงขึ้นแต่อย่างใดสิ่งที่นายกอิงโดนทำให้หลายคนนึกย้อนไปถึงอดีตนายกปูยิ่งลักษณ์ชินวัตรเหมือนกันน้องสาวของอดีตนายกทักษิณนะคะผู้มีศักดิ์เป็นคุณอาของท่านนายกอิง
เออ
การขึ้นเป็นนายกในฐานะผู้นำรัฐบาลไทย ซึ่งตอนนั้นก็คือพรรคเพื่อไทยของอดีตนายกยิ่งลักษณ์และนายกอิงคล้ายคลึงกัน เจอปัญหาเดียวกัน เหมือนโคลนนิ่งกันมาอย่างไม่น่าเชื่อ ตั้งแต่รับตำแหน่งแน่นอนคุณผู้ชมคะ
ครับ
เจอภัยพิบัติเรื่องน้ำเนี่ยน้ำหนักน้ำแรง หลายพื้นที่ติดต่อกันนะคะ รัฐบาลนายกอิงยังเจอโคลนซ้ำไปอีก มีปัญหางานด้านความมั่นคงก็เหมือนกัน โดนจับผิดเรื่องการสัมภาษณ์ การพูดต่อสาธารณชนก็เหมือนกัน โดนจับผิดเรื่องการทำงานต่างๆ ภาษากาย การแสดงความใส่ใจความเดือดเนื้อร้อนใจของพี่น้องประชาชน ปัญหาทุกอย่างมันเหมือนถอดแบบกันมาเดะๆเลยค่ะทีนี้
อืม
ครับ
หลายคนเลยมองข้ามช็อตไปว่าแล้วสุดท้ายอ่ะจุดจบจะเหมือนกันหรือเปล่า
อืม
ก็เป็นการตั้งคำถามใหญ่ๆอยู่ในใจนะคะ
อุ๊ย เออ
ความเหมือนของรัฐบาลอาปูกะหลานอิงนำมาสู่การโจมตีทางการเมืองอยู่ขณะนี้มี2ด้านค่ะ1คือเกิดจากการทำตัวเอง หรือเกิดจากตัวของท่านนายกเอง เช่นพูดผิดบ่อย แสดงความเห็นคลาดเคลื่อน การแสดงท่าทีประดักประเดิด บวกกับความสามารถทางภาษาการสื่อสารทางการเมือง โดยเฉพาะบนเวทีสำคัญ 2. สถานการณ์ที่มาประจวบกันพอดีคือเจอน้ำท่วมใหญ่ มีภัยพิบัติใหญ่ๆก็เหมือนกัน มีปัญหาความมั่นคงทั้งภายในและระหว่างประเทศก็เหมือนกัน แบบที่2เอาจริงก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้มีใครตั้งใจให้เกิดขึ้นนะคะ แต่ยิ่งทำให้คนคิดว่า2รัฐบาลนี้ช่างเหมือนกัน และมาจากตระกูลเดียวกันด้วยค่ะ
อืม แต่เพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งได้ไม่นานน่ะยังพอมีเวลาในการที่จะปรับแก้ไขปัญหาแล้วก็รับมือกับเรื่องนี้อยู่ลองมาดูข้อเสนอแนะของท่านนี้กันหน่อยดร.ถวิลวดีบุรีกุลครับรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าบอกว่าเรื่องนี้มันก็สะท้อนแบบนี้เหมือนกันนะวัฒนธรรมชายเป็นใหญ่
ค่ะ ค่ะ
คือเมื่อไหร่ที่เป็นผู้ชายอ่ะจะไม่โดนหนักเท่าผู้หญิง
อ๋อ
และพอดีว่าผู้นำหญิงของประเทศไทยก็เพิ่งจะมี2คน
ค่ะ
ครับ
ก็คือคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็มาคุณอุ๊งอิ๊งทำให้นายกหญิงถูกจับจ้องจับผิดตลอดเวลาส่วนปัจจัยแวดล้อมอื่นๆเนี่ยนอกจากความเป็นผู้หญิงแล้วอายุก็น้อยน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ใช่ไหมประสบการณ์เองอาจารย์ถวิลวดีก็บอกว่าก็ยังน้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศแล้วย่อมไม่มีทางเลือกอื่นก็ต้องปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองฮะเพื่อปิดช่องโหว่ทั้งหมดซึ่งอาจารย์เองก็ขอเป็นกำลังใจซึ่งก็มองเห็นด้วยนะเห็นความตั้งใจและความพยายามปรับตัวของคุณแพทองธารอยู่ไม่น้อยทีนี้ทางแก้ก็คือไม่ใช่แค่ตัวของนายกเอง
ค่ะ
ต้องมีทีมที่ดีเป็นทีมสนับสนุนที่มีประสบการณ์มีประสิทธิภาพสูงให้คำปรึกษาแนะนำเรื่องสำคัญต่างๆได้ขณะที่ตัวนายกเองก็ต้องให้เวลาและทุ่มเทจัดลำดับความสำคัญของปัญหาให้ถูกต้องเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยจะดีขึ้นเองและอีกหนึ่งคำฮะที่อาจารย์ถวิลวดีฝากไว้ก็คือ Intergeneration Agenda
คืออะไร
อืม
คืออะไร
ค่ะ
คือวาระหรือปัญหาที่คนต่างวัยเขาให้ความสำคัญไม่เท่ากัน ได้รับผลกระทบแตกต่างกันไป
ค่ะ
บางเรื่องอาจจะเป็นเจนหนึ่ง
ค่ะ
คนรุ่นหนึ่งมองว่าสำคัญกว่าคนรุ่นใหม่อาจจะมองว่าประเด็นนี้สำคัญกว่าตั้งหากอาจจะมองไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ถวิลวดีก็เลยแนะนำว่าก็ควรจะเปิดพื้นที่และสื่อสาธารณะให้คนรุ่นใหม่ได้สื่อสารถึงกันมากขึ้นกว้างขวางขึ้นเพื่อสร้างความเข้าใจระหว่างคนต่างวัยด้วยฮะ
อ๋อ ค่ะ อืม